ทางเดินนะครับเป็นทางเดินที่เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าและก็รถไฟ บนดินนะครับตอนนี้เราเดินอยู่ใต้อุโมงค์ใต้ดินนะครับดูช่องทางเดินสวยงามมากเลยนะครับ อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ <laughs> เรียกชื่อไม่ค่อยจะถูกครับเนี่ยเป็นทางที่เราเดินไป ลอดอุโมงค์นะครับจากทางฝั่ง ลงปูนนครหลวง เราก็จะเดินขึ้นไป ข้างบนนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับเป็นเรือสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งจำลองนะครับ ที่ติดตั้งไว้ที่ สถานีรถไฟ กรุงเทพอภิวัฒน์ นี้เราก็ขึ้นมา ถึงชั้น G แล้วนะครับชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งเพื่อที่จะเดินไป ยังจุดที่เราจะต้อง ไปรอขึ้น รถไฟที่จะไปอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตั๋วเดินทางในงวดหน้านะครับเราจองงวดหน้าไว้แล้วไปอุดร แต่ว่าเราติดภารกิจเราก็จะมาขอเลื่อนตั๋วนะครับก็อาจจะเสีย เพิ่ม คนละ50 บาทนะครับในการเลื่อนตั๋ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ไปขึ้นรถไฟที่จะไป อุบลราชธานีนะครับเราจะขึ้นเป็นตู้ที่4นะครับ เจอแล้ว ที่นั่งและที่นอนของเรา หมายเลขที่5หมายเลข9กับหมายเลข10ยิงไปแล้วครับยิงไปแล้ว
มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
กินอย่างเดียวเลยปกติเช้าไม่กิน
เนี่ยมันใหญ่ขึ้นเมื่อก่อนไม่ขนาดนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมาปูเตียงแล้วนะครับ ใช้เวลาปู เตียงละ2 นาทีแป๊บเดียวเสร็จด้วยความชำนาญ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟไปอุบลนะครับ ดูสภาพ พื้นที่ ข้างๆทางรถไฟนะครับ ก็จะเป็น ทุ่งนา ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ปริมาณน้ำค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เหมาะกับการทำนาอย่างยิ่ง ตอนนี้เป็นหน้า ฝนนะครับ หน้าฝน ฝนตกเยอะมากนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ ก็ทำนากันฝนตกเยอะมากเลยครับ
ท่านผู้ทราบโปรดทราบนะครับสำหรับท่านที่จะมาเยี่ยมชมงานเทศกาลลอยกระทง ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้จัดเตรียมความพร้อมบริการประชาชนได้ทำการสถานีรถไฟกลางบางซื่อนะครับ บริเวณ สถานีนะครับที่ทาง
โอ้ยน่ากลัว ถึงแล้วครับ จังหวัดอุบลราชธานี เช้านี้เรามาถึงเราก็ มาเดินที่ตลาดสดนะครับ ตลาดสด ตลาดสันติสุข มาซื้อกับข้าวเพื่อ เอาไปทำทานนะครับ ตลาดสันติสุขดอนกลางจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะครับเราก็มาเดินดู
ไม่มา
มีดอกไม้สวยงาม
บ้านนี้ก็คือบ้านสีม่วงนะครับบ้านของนันหนิง เราก็จะติดตั้ง ไหน
เขาเอาหมามาทิ้งไว้ในนี้พอฝนตก เธออย่าถ่ายให้เห็นหมา เขาดู ฉันน่ะเป็นคนแนะเขาเอง
นี่คือซอยบรรพตเศษนะครับซอยบรรพตเศษนี้คือบ้านของป้าอ๋อยเป็นบ้านของพี่สาว ด้านหลังเราซื้อที่มาอีกนิดหน่อยนะครับประมาณ100 ตารางวา แล้ว ตอนนี้เรากำลังติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับที่บ้านของน้าหนิงบ้านสีม่วง โซลาร์เซลล์นี้เราก็ เอามาติดที่บ้านเราหลายอันแล้วนะครับได้ผลดีมากอยู่ได้จนถึงเช้าถ้าแดดดีๆแต่ถ้าไม่มีดีแดดไม่ดีอาจจะได้นิดเดียว ก็ราคาประมาณพันนิดๆนะครับก็จะใช้ได้ประมาณ 3-5 ปี
1,600ค่ะคุณ
1,600 บาทจะใช้ได้ 3-5 ปีก็คุ้มค่าแล้วครับ ก็ดำเนินการติดตั้งอยู่นะครับตอนนี้ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานซื้อเสามานะครับเสาเหล็กมาแล้วก็ เสาเหล็กมาแล้วก็ติดตั้ง เรียบร้อย ก็อยู่ได้นานนะครับ5 ปีสบายๆถ้าถึงเวลา แบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็ถอดเฉพาะไฟข้างบนออกแล้วก็เอาใหม่มาเสียบแทนก็จบแล้วครับ สร้างรั้วบ้านใหม่ของเรา หลังจากรั้วสร้างเสร็จแล้วอีกประมาณสัก พ้นหน้าฝนไปแล้วเราก็จะมาสร้าง บ้านหลังเล็กๆเอาไว้พักผ่อน แต่วันนี้เรามา ติดตั้งโซลาร์เซลล์ หลังบ้านเรียบร้อยอีกหนึ่งอัน ดูหลังบ้านข้างๆนะครับ เป็นที่ว่างเปล่าแต่ว่าจะเป็นแอ่งน้ำนิดหน่อย ข้างหลังก็จะมี ปูปลากบเขียดมาอาศัยอยู่ คาดว่าเจ้าของที่ถ้าเกิดจะสร้างบ้านก็น่าจะถมที่อีก เยอะมากเลยนะครับ ด้านหลังนี้ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ
รถไฟ
เพื่อที่จะเดินทางรถจะออกเวลา
1 ทุ่มตรง
1 ทุ่มตรงไปถึงที่
เอาเด็กไปด้วยเหรอ เอาเด็กไปด้วยค่ะ
<laughs> เด็กร้องขึ้นมาข้างบน
หนูจะสอบ เด็กบอกว่าหนูจะสอบค่ะ อย่าเอาหนูไปเลย
<laughs> แล้วจะถึงกรุงเทพประมาณ 4:50
เออ มันควรจะประมาณ6 โมง
เป็นเตียงนอนนอนสบาย
มันจะนอนหลับ
ตอนนี้เราก็มาถึง สถานีกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับ หรือสถานีกลางบางซื่อ เราก็มายืนเข้าแถว เพื่อรอขึ้นรถแท็กซี่นะครับ ตอนนี้คนก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่ารถแท็กซี่ ก็มีปริมาณเยอะเหมือนกันนะครับ ก็รอ ไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณ 10 นาทีก็ได้ขึ้นแล้ว ช่วงนี้นะครับก็เป็นเทศกาลเที่ยวงานวัดชีวิตดีๆกับวิถีริมทางสถานีกลางบางซื่อ หรือสถานีกรุงเทพอภิวัตรนะครับ วันที่ 19 ถึง 28 กรกฎาคม 67 นะครับ ก็มี การเปิด ร้านขายของนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารและก็มีดนตรี นักแสดงมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ ฟรีครับไม่ฟรีตลอดงานนะครับ บริเวณ สถานีกลาง